จริงๆมันไม่ใช่แค่ เอ ไอ เนาะจริงๆมันงานบริการอ่ะมันแบบพวก robot พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็เริ่มเข้ามาแทนที่เราเห็นในร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะตอนที่เห็นพวกกลุ่มพวกนั้นเราก็ยินดีนะกับฝั่งของนายจ้างเองนะเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะเราเราทำในอุตสาหกรรมเนี้ยเราเห็นว่ามันมีงานบางประเภทที่คนก็ไม่อยากทำจริงๆเออซึ่งมันก็คือประโยชน์ที่แบบเออก็คนไม่อยากทำมันหาคนทำงานยากนะใช่ไหมมันก็เลยต้องมีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาแต่อย่าง
อืม ใช่
ChatGPT อย่างเงี้ยเออจากที่ลองเล่นนะเราว่าทำงานซ้ำๆแบบที่มีบอกคือโคตรดีแล้วแล้วก็ประหยัดกว่าจริงๆอ่าถ้ามันมี
อืม อืม
volume ในงานนั้นมากพอ
อืม
ถ้าเกิดว่าจะ replace เลยอ่ะก็คือเรียกว่าคนน่ะก็ต้องปรับตัวให้รู้จักใช้ประโยชน์จากไอ้พวกเนี้ยให้มันดีขึ้น
อันนี้คือพูดคนละเรื่องกับ ChatGPT ก่อนนะ คือเราจะพูดถึงเรื่องของ skill รายได้กับงานที่สำคัญหรือไม่ คือบางอย่างมันถูกแทนไง เมื่อกี้ฝ้ายพูดมันมันถูกแทน
อืม
มันไม่เกี่ยวกับว่า ChatGPT หรือไม่ เพราะจริงๆ คอมพิวเตอร์ก็มาแทนเครื่องคิดเลข
อืม
ใดๆมันมันมันถูกแทนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคุณอยากอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ดิจิตอลกับเทคโนโลยีแน่ๆอยู่แล้วขาดแบบยิ่งยิ่งฝั่งสาย tech ฝ่ายสาย developer นี่คือขาดโคตรๆขาดในขาดในทุกภาษาแล้วก็ค่าตัวแพงแบบแพงมากๆคือเด็กจบใหม่นี่แทบจะสตาร์ทกันสามหมื่นแล้วอะจากเมื่อก่อนนี่คือแบบหมื่นห้าหมื่นแปด
อืม อืม จริงเหรอ โห
อันนี้คือคือเพราะว่าคนเรียนก็น้อย
อ่า
และไอ้คนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เรียนทำงานได้จริงก็น้อยลงไปอีกเด็กรุ่นใหม่ต้องยอมรับว่าเก่งมากๆนะคือคนที่เก่งคือเก่งแบบเก่งไปเลยอ่ะเก่งมากๆแล้วคนที่เป็นประชากรส่วนใหญ่อ่ะที่แบบกลางๆอะไรพวกเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยน่าเป็นห่วงถ้าไม่
อ่า ครับ อืม
add พวกแบบ skill ที่เป็นแบบดิจิตอลเข้าไปหรือหัดใช้อะไรใหม่ๆหรือว่าแบบพวกเนี่ยความคิดสร้างสรรค์หรือแม้กระทั่งแบบในเชิงของ
อืม
character หรือ personality บางอย่างเนาะที่แบบอันนี้ไม่เกี่ยวกับ hard skill เลยนะถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็น
อืม
hard skill เลยอย่างน้อย soft skill อ่ะคุณก็ต้องเจ๋งพอที่มันจะ ทำให้เขาได้เข้าไปอยู่ในองค์กรแล้วก็เรียนรู้บางอย่างได้ไม่งั้นก็โอกาสก็ยากจริงๆ
ถ้าถามเราอะเราคิดตรงข้ามเลยอะอย่างอย่างเราต้องอย่างฝ้ายจบสายครีเอทีฟมาผมจบคอมพิวเตอร์มาในมุมผมอะผมว่าคนที่ครีเอทีฟอะหายากว่ะประเด็นมันคือว่าอย่างอย่างอย่างหน้าที่เราอะ มันคือหน้าที่ที่ต้องแบบผสมผสานบางอย่างให้กับลูกค้า
อืม
สมมุติลูกค้าขายสินค้าประเภท A แล้วอยู่ดีมันมีไอเดียลอยๆมาหนึ่งเรื่องอะไอการผสมตรงนั้นให้ออกมาผมว่าไอ้มนุษย์ตรงนั้นอะมันยากแต่เทคนิค
อืม
อะเทคนิคถามว่าใช่จำนวนมันน้อยแต่คนเก่งอะ เราดูไม่ยากไง ถูกไหมอ่ะถามฝ้าย
ใช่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 
ถ้าฝ้ายเห็นนั่งคุยเอาจริงๆคุยห้านาทีอ่ะ
ใช่
เอาแค่ dev เลยเอาแค่ dev นะเขียนโปรแกรมตรงนะแค่ถามมันบางเรื่องอ่ะเราก็รู้แล้วว่า logic อัลกอริทึมมึงนี่ไม่น่าตรงนะ
อืมอืมอืมใช่
ถูกไหมเช่นอะไรคือบางเรื่องคือพวกเนี้ยอ่ะหายากค่าตัวแพงจริงแต่ถ้าคุณจ่ายอ่ะมันได้แน่
The Thinker ให้คุณได้ลองมาคิดกับนักคิด